หน้าหนาวนี้เขา จะไม่มีอาหารกินค่ะเพื่อนๆหาอาหารยากมากเลยเพราะว่ามันมีแต่หิมะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> หน้าแดง หน้าฝรั่งแดง มาเดินออกกำลังกายค่ะตอน นี้ก็เย็น5 โมงเย็นค่ะเพื่อนๆ กำลังจะเอา เศษอาหาร จะเอาไปให้เป็ดให้นกค่ะ แกกำลังถือเศษอาหารอยู่ค่ะ เศษอาหารเก็บเล็กเก็บน้อย เก็บเอาไว้แล้วก็แช่แข็งเอาไว้ค่ะถ้าเกิดว่า ไม่แช่ มันก็จะเสียได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปถ่ายเป็ดให้ดู จะไปทำทานค่ะ จะให้คุณลุง เป็นคนให้แล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเป็นคนถ่าย ใกล้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ จะเอาอาหารมาให้เป็ดรู้สึกว่าเงียบจังเลย มีไหมหนอเป็ดน้อย ลูกโอ้ได้ยินเสียงร้องกับกาบ นู่นค่ะนู่นค่ะ คุณลุงจะเป็นคนให้ดูเขาเห็นเรา มาเขาเดินมาหาเลยค่ะ ได้ยินเสียงร้องเออเขาบินมาแล้วบินมาแล้ว บินมาแล้วอ้า <laughs> บินมาแล้วเห็นพวกเรามาบินมาเลย เอ้ย โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้โหพากันบินมาใหญ่เลย โอ้ยา <laughs> โอ้เขาบินมาใหญ่เลยครับเพื่อนๆนี่แล้วคันดูยีกันฉัน โอ้ยนี่ เดี๋ยวคุณลุงจะเป็นคนให้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตาม เยอะมากเลย ยีน่ะเนี่ยมาได้ นั่นน่ะมาได้เออ โอ้ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ โหไม่มีเจ้าของนะคะนี่เพื่อนๆนี่ ไม่มีเจ้าของไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยเขาเป็นเจ้าของตัวเอง โอ้ก็ยังมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆไม่พออาหารน้อยเกินไป <laughs> โหแย่งกันกินใหญ่เลย โอ้ ไม่พอจะไม่พออาหารน้อย เดี๋ยวได้อาหารเยอะๆเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้ใหม่จ้ะ <laughs> เออ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขนสวยๆดูเขาสมบูรณ์ดีค่ะ หน้าหนาวนี้เขาจะไม่มีอาหารกินค่ะเพื่อนๆหาอาหารยากมากเลย เพราะว่ามันมีแต่หิมะค่ะ นี่ เดินมาเขาก็เดินตามเรามา <laughs> เดินตามเรามา <laughs> ไม่มีแล้วจ้ะไม่มีแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย หายกินไหมเออตามมาตามมา
Yok me?
หายกินไหมไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้วจ้าไม่มีแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายโอกาสหน้ามาใหม่โอ้โหวิ่งตาม วิ่งตามอย่าเลย ไม่มีแล้วจ้าไม่มีบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวมาใหม่นะน่าสงสารจัง <laughs> วิ่งตามกันเพื่อนเป็ดวิ่งตามน่าสงสารจัง เขาไม่มีอาหารเห็นเรามานี่วิ่งใส่เลยเห็นเราเป็นอาหารไปได้ <laughs> เขารู้ว่าเรามีอาหารมา เขาก็วิ่งตามค่ะเพื่อนๆขนก็สวยมากเลยสวยทุกตัวเลยเขาดูแลดี <laughs> เดี๋ยวเราก็เดินต่อค่ะเพื่อนๆ หลังจากเอาอาหารให้เป็ดแล้วเราก็มาเดินค่ะเพื่อนๆเดินข้ามถนน เดินข้ามฝั่งแม่น้ำมาไกลเลย เป็นการออกกำลังกาย ถนนลื่น เดินยากมากค่ะ คุณลุงไปก่อนแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายคุณลุง